เพชรพารวยสวัสดีครับผม มาแล้วพี่น้องลาวพัฒนาของปู่โคราชเนาะพี่น้อง วันที่สิบเก้าวันศุกร์ที่สิบเก้ามาแรงนี่ เมื่อวันพุธลาวพัฒนาสามตัวบนมันออก เก้าสี่หนึ่งล่างก็คือหาเก้า ของปู่โคราชนี่เข่าตัวกลับได้อพี่น้องเลขวิ่งกับเข่าตัวร่อง จับคู่กับเข่าตัวร่องเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ปูให้เน้นที่สอง ปูให้เน้นที่สอง สองกับสี่เน้นที่สองมาเข่าตัวร่องส่วนจับคู่ก็เป็นตัวกลับพร้อมพี่น้องเนี่ยจับคู่เป็นตัวกลับพร้อม พี่น้องอยากหูอยากเห็น ทุกอาจารย์ทุกสำนักไปเบิ่งคลิปย้อนหลังก็ได้ได้พี่น้องได้ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังตอนสรุปอยู่ทงหน้าก็ได้ อยู่เถียงหน้าก็ได้ได้พี่น้องได้ที่มีป่าเขาเขียว เพราะว่า ทุกอาจารย์ทุกสำนักกันแอดเก่ามาลง ให้ เอฟ ซี อยู่แม่นบ่ได้เฮ็ดเป็นคลิปก็เอาไปสรุปคือเก่าได้พี่น้องเด้อ คือปูศูนย์เจ็ดเสี่ยงเตรียมสิก็คือเอาไปสรุปคือเก่าพี่น้องสรุปโค้งสุดท้ายคือเก่า ลงให้ เอฟ ซี ทุกอาจารย์ทุกสำนัก อันนี้ของปู่โคราช เดี๋ยวพี่น้องหากันอยู่ทางไหน ปู่โคราช ตัวน้อยตัวนิดตัวน้อย วันศุกร์ สิบ เก้า
ยามมื้อแลง แก้แต่ส้งนุ่งส้งในบ่ต้องแก้นุ่งส้งก็ได้ของเราก็ได้
ลาวพัฒนา
สิบสอง
ปู่โคราช
เออ
วิ่ง
หลุมบ่ มันหลุมบ่นี่
บนล่าง
ฮะ เอาไปไว้ไปไว้ ไอ้ยะ ไม่เสร็จจริง ต้องสั่งหรอก แห้ง
สาม
ออกปีก็มันสีก็มันสีปุ๊บ
สามกับสี่ บนล่างวิ่งสามกับสี่
เอาอยู่ทางไหน
สามกับสี่เด่นที่ เด่นที่สี่ เด่นที่สี่ กับคู่ สามสี่ สามหก สามแปด ห้าสี่ เจ็ดสี่ ห้าสี่เจ็ดสี่ ห้าหก ห้าหก เจ็ดหกเจ็ดหกเด้อพี่น้องเจ็ดหก เจ็ดหก ห้าแปด เจ็ดแปด เก้าคู่บนล่างไปกลับเด้อ พี่น้อง ปูก็ให้ไหมปูก็ให้เน้นที่ติดสี เน้นติดสี สามสี่ ห้าสี่ เจ็ดสี่เน้นติดสี่ เน้นติดสี่ งวดที่แล้วอัน หนึ่งสี่สี่หนึ่งบ่ได้เข้าตัวเน้นเด้อพี่น้องเข้าตัวร่องเด้อ เก้าคู่เก้าหางบนล่างไปกลับ วันพุธก็บ่ได้เข้าตัวเน้นบ่ได้เข้าตัวเด่น นี่แหละปูเน้นให้สามคู่สามหางเน้นติดสี่ พี่น้องเข้ากับแคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อ วันศุกร์ที่สิบเก้ากรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาปู่โคราช วิ่งลูดบนล่างสามกับสี่ปูเน้นที่สี่ส่วนจับคู่ก็คือสามสี่สามหกสามแปด ห้าสี่ เจ็ดสี่ ห้าหกเจ็ดหกแปดห้า เจ็ดแปดปูเน้นติดสี่เด้อพี่น้องเด้อปูเน้นติดสี่สี่สามสี่ห้าเอ้ย สามสี่ ห้าสี่ สี่เจ็ด ติดสามนี่ตัวกันตัวร่องเลยพี่น้องสามหกสามแปด ซุ่มสี่คู่นี่ก็เป็นตัวกันพี่น้อง อันนี้ตัวร่องอันนี้ตัวกัน เอาแคปหน้าจอตามนี้นะครับนะ มักชอบตัวใดกับพิจารณาเบิ่งคันบ่มาเข้ากับพานตัวเลขเป็นแค่แนวทางกราบขอบพระคุณปู่โคราชหลายๆครับผมที่ให้แนวทางลาวพัฒนา ขอให้พี่น้องโชคหมานสุผู้สุคนอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเด้อรวยๆเฮงๆกัน เอาผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ขอให้รวยๆสุผู้สุคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพชรพารวยสำหรับคลิปนี้เพชรพารวยสวัสดีครับผม